ก็ขอโทษสำหรับ
เฮ้ยมีคนยิงมีคนยิง
ชาว Re:Zero ทุกท่านนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ถ้า
มุมนี้สู้ไม่ได้นะเนี่ย
cast ไม่ได้อย่าง
อ๋อ
วันนี้นะครับ ก็เดี๋ยวจะเปลี่ยนเกมซูรุไป
ไหวเหรอ
stream แทนนะครับ วันนี้มาอยู่กับเก
กูปืนมีแต่ R9
ม Arrow.io แล้วกันนี่ฮ่า อุ๊ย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 ขยับดิ
โหเยอะเยอะตรงนี้เยอะจัด
นี่เมื่อกี้เกือบตาย
เออ ออมมาออมมา
อุ้ย อุ้ยโทษทีนะคุณลุงพอดีผมมันไกลกว่าครับเอ้ยไกลกว่า เป็นไอเทมที่ไม่ต้องเปลืองแรง เอาเลือดเสริมไป
มีเหรอ
นี่ อาฮือ สิมันตายเร็วขนาดนี้ ไม่ได้การต้องเอาใหม่ นั้นเกม Re:Zero รีชีวิตฝ่าวิกฤตไปต่างโลก จะเปลี่ยนการจากการลง YouTube ธรรมดาเป็นการ live stream นะครับ ถ้าใครอยากดูเกมนี้ก็ มารับชม live stream ที่ Poseidon ได้เลยใน Facebook นะครับผมโอ้ย ขายของ ขายตรงมาขายตรง ขายตรงขายสุด เน้นสดไม่เน้นทรง อุ๊ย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  ในวันล่าโอ้โถ่เอ้ย นี่ เล่นได้ยาวกว่าเดิมยาวกว่าเดิม โอ้เกมนี้ ฉันรู้ว่านายก็คิดถึง นี่เอาน้ำไป โอ้ ท่านฝากรอยแผลเอาไว้ใช่ ใช่ฝากรอยแผลนี่เอารอยแผลไว้รอยแผลไว้สร้างบาดแผลสร้างบาดแผล บาดแผลกลางหลังคือความอับอายของนักดาบไม่ใช่ นี่บาดแผลกลางหลังคือความอับอายนั่น บาดแผลที่กลางเท้าล่ะ มันคือความอัปยศ ไปนี้ก่อน นี่ แล้วก็กลับมาแทง นี่ไง เทคนิคการสู้ เอ้ย นี่ไม่โดนไม่โดนแต่บองสั้นไปหน่อย ใช่ไหมใช่ไหม แต่บองสั้นไปหน่อยได้เวลามาแล้ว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  โอเคตรงนี้เวลเยอะดีนี่ เก็บ เอาอะไรดีเนาะ อันนี้ได้กัน เฮ้ย
โอ้ยถอยถอยถอย
เฮ้ย surprise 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 เฮ้ยเก็บก่อนเก็บก่อนนี่ นี่โอ้ยเมื่อกี้รู้สึกว่าไอ้เซนต้า มีดูดเลือดด้วย อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เอายาอะไร
อย่าประมาทอย่าประมาทอย่าประมาทเอ้ย
ไม่มี มียาใหญ่ เอาเหรอ
เอาเลือดเสริมมา เกมนี้สามารถปิดเน็ตได้นะครับ มันทำให้ ดู ประหยัดแบตได้ส่วนหนึ่งนะเฮ้ยมาดิ
โอ้โห หลัง
ใครจะยอม วันนี้จะเล่น โลกแค่ เทิร์นเดียวนะครับรอบเดียวนะ แล้วเดี๋ยว อาจจะเป็นวัน อังคาร นะครับถ้ายังไม่เปิดเรียนนะ
ไปคนละหากันแล้ววะ
ก็จะลง live stream
เดี๋ยวกูไปเก็บบัตรไอ้นมอ่ะ
น่าจะเป็นวันอังคารนะครับถ้ายังไม่เปิดเรียนออนไลน์นะ ก็จะลงเกม live stream กับ
โอ้โหยังอยู่อ่ะ
ซูเปอร์คุงหรือ Re:Zero รีชีวิตฝ่าวิกฤตตามโลกนะครับไอ เกม แนวอนิเมะต้องยอมเขาจริงๆครับ
ไปตายเลยแล้วกัน
คือเนื้อไม่ใช่เนื้อไม่ใช่ลูฟี่ ฉันน่าต้องเป็นราชาโจรสลัดให้ได้เลย ไม่ใช่นะครับคือเกม Re:Zero หรือเกมอนิเมะต่างๆเนี่ยมันจะใช้พื้นที่เยอะและพื้นที่ในการอัดเนี่ยมันก็ มีแค่ไม่เท่าไหร่นะครับผม
ไม่ดีเลย Triple Take ก็ดีไม่ใช่เคเบิล
ก็วันนี้อยู่กับเกมเก่า ระดับตำนานอย่างแอโร่ไปก่อนนะครับ เดี๋ยววันอังคารจะลองหาเวลา live stream กับเกม Re:Zero นะครับผม อุ๊ยอุ๊ย เหมือนจะมีคนมา อาฮือ
มีคนกำลังมา
แต่อุ้ย
มีคนกำลังมา
แต่แบบคะแนนคุ้มค่า
มันอยู่ไหนวะ โอ้ย
โอ้เวลายังเหลือขอ แม่สุดท้ายก็เอาอีกสตาร์จนได้เลือก perk
เดี๋ยวนะเห็นละ
อุ้ย PUBG ขอสอยหน่อยขอสอยหน่อยขอสอยหน่อย ไม่ใช่มะม่วงแต่มึงก็ล่วงได้ เอายังไงดีเนาะอีเกิลแรงเกิล
ไม่เห็นอยู่
นี่
ไม่เห็นอ๋อเห็นละ
defense นี่ดีกว่า โอ้ยโอ้ยจ้าเอ๋จ้าเอ๋คุณพ่อมด
โอ้โหก่อนแดง
โอ้ยเซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์คุณพ่อมดโอ้ โอ้ย อุ้ยกระบือ อุ้ยแรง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 อุ้ยซอมบี้ซอมบี้ แรงไปแรงไปแรงไปยิ่งไกลยิ่งดียิ่งไกลยิ่งดียิ่งไกลยิ่งดีพอขี้เกียจเข้าไปเสี่ยงมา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 
เอาเลยได้เยอะ
อุ้ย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  หนามของตัวนี้จะอยู่ได้3 วินะครับถ้าไม่โดนฝ่ายตรงข้าม ไอ้จุจุ หุย เฮนูคามานี่สิ หุยมันยิงไม่โดน ไม่ใช่ยิงไม่โดนยิงไม่ข้ามกำแพงสินะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยนี่แหละนี่แหละนี่แหละโอกาสนี่แหละโอกาส อุ้ยทำอะไรดีเนาะเอา อุ้ยเลื่อนเลื่อนเอาเลื่อนมา อุ้ยอุ้ยตายแล้วตายใกล้ตายแล้วจะทำซ่าทำซ่านี่ นี่นี่ เอ้ย แม่ รอบนี้ตายเร็วดี นี่ต้องเอาปืนกลโหมดธรรมดาอย่างนี้
ก็คือ
ปืนกลน่าจะมีพื้นฐานเริ่มแรกที่
แค่มันกำลังนะ
ดีที่สุดนี่ อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย อุ๊ยอุ๊ย อุ๊ยอุ๊ยร่างกายตอนนี้ยังไม่อยากปะทะ ถอยมาห่างๆเลยถอยถอยครับถอยถอยนะครับ สวัสดีคนไทยเชื้อสายแอตแลนติสที่แหวกว่ายมหาสมุทรเข้ามาดูคลิปนี้ อุ๊ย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 เอาอะไรดี ไม่รู้เอาอะไรดี เฮ้ยขอฝากรอยแผลก่อนนี่นี่โอเคนี่
อุ้ย
เรือท่านเยอะเกินไปเฮ้ย
ลูกซอง
PUBG ขอแกงแมงหน่อยได้บ้างอ๋อ อุ้ยไม่เอาไม่เอาเราจะเป็นนักสู้ที่ดีสักครั้งหนึ่งสักครั้งหนึ่งนะ
โอเคครับโอเคครับ
อุ้ยอุ้ยแต่มันจะเล่นด้วย โอ้ยแค่โดนทิ่มแทง อุ้ยไปเก็บเลือดดีกว่าอุ้ยอันตรายอันตราย อุ้ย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 เฮ้ยนี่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 เดี๋ยวเหนียวเดี๋ยวเหนียว อุ้ย HP มาเพิ่มหลอดเลือดเพิ่มขนาดเลือดจะได้ตายอย่างช้าๆนี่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  นี่นี่ นี่นี่นี่ อุ้ย ทำไมกวางไม่ยิงเลยล่ะหรือว่ายิงไม่โดน กวางตาบอด อุ้ยอุ้ยอุ้ยเซนเซย่าวะน่ะตัว นั้นน่ะ Where are โอ้ยเอวเอวอุ้ยอุ้ยอุ้ย ปิดชีวิตเอว นี่นี่นี่ อุ้ย เกือบไม่รอด
มี
เอ้าหูย
มี PQC นั่นแหละ มีชาย QC
เอ้าขอ รอบ
<laughs>
แม่เลขสวยเลยนะเนี่ย เรียกบวกสองไปเรียกบวกสองไป อุ้ยอุ้ย อุ้ย ขอบคุณ อันนี้ไปตีหนึ่งครั้งถ้าคิว
แต่เวทหนีไม่ทันนะ เดี๋ยวรู้เลยเดี๋ยวรู้เลย
โอ้ยลูกไฟแล้วลูกไฟ ลูกไฟเราต้องแพ้แน่เลย
เดี๋ยวไม่เปลี่ยนด่านนะโอ้โห
<gasps> เฮ้ยลูกไฟไม่แพ้ไม่แพ้ไม่แพ
แจ๋วเลย ด่านนี้ ด่านนี้ค่อย
้ โอเคเดี๋ยวเอสบาดาคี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 
นัวหน่อย
โอ้ยยิงไม่โดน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  นี่นี่นี่ใส่ใส่ใส่ ใส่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  เอาคือ แม่ไม่น่าไปเปลี่ยนอาวุธเลย อุ้ย เฮ้ย skill เดิมมา ตีหนึ่งครั้งเลือดจะเด้งสองเท่า เพิ่มเกราะการป้องกันเพิ่ม ลูกน้ำนี่เอาไป หุ้ยหุ้ยนี่นี่ นาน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 
เออ โอ้ยหลังเข้าหลังเข้า
ถ้าเลือดสำรองแกหมดแล้ว ฉันขอ เฮ้ย เอ้ย
เฮ้ยมีคนกำลังมา
แม่ก็ขอจบกันไปก่อน เดี๋ยววันอังคารหาเวลาแน่นอนกับเกม ReZero Live Stream ที่บน Facebook นะจ๊ะ ก็เกมมัน กินพื้น ก็เกม frame rate เยอะไปหน่อย ไปละ See ya
ยาอะไร
Kaiyo แล้วเจอกัน
เรื่องราวมันเริ่มเมื่อตอนที่พบเครื่องมือเอเลี่ยนประหลาด มันเกาะมือเขาด้วยแรงลึกลับเปลี่ยนแปลงเสียจนเกินคาด กลับทรงพลังอย่างมากมายไม่ใช่เด็กน้อยที่ขี้ขลาดเป็นเบนเทน ถ้าเธอได้เห็นก็คงใจเต้นนั่นคงเป็นเพราะแปลกใจ ที่เขาคนนี้เปลี่ยนแปลงรูปร่างต่างกันนั้นแสนจะง่าย หน้าตาอะไรไม่ซ้ำเขานั้นก็ทำได้ตั้งมากมายเป็นเบนเทน เขามีพลังที่สุดยอดเก่งกาจสู้พวกอธรรมและปราบสัตว์ประหลาดไม่เคยจะกลัวและทนทานเกินคนก็เขาไม่พลาดยอดนักพิฆาตช่วยเราให้พ้นเบนเทน